สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หนองผักดีฟาร์มครับบ้านหนองกุไตตำบลกูดูอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับแต่พอพี่น้องหลักคือเก่าเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อคือเก่าเด้อค่ะน้องรักน้องพักดีฟาร์มค่ะ เมื่อนี้วันที่9 ธันวาค่ะ
966
ค่ะ เดือนสุดท้ายของปี66ค่ะ
นี่เพราะนั้นแล้วบาง
ค่ะพ่อคือเก่าค่ะ
ผมกสิพยายามขอราคาพิเศษขอโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่า
ค่ะมีค่ะมีเห็นกล้องเขามาแถม
นี่แถมกล้องเขาแถมแปลกเลยแถมกล้องเขา
กล้องเขาเอาไปเลี้ยงควาย
แถมกล้องเข่าครับเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเราได้กล้องเข่าไม่ไปเป็นของแถม
ได้กล้องเขาไหมเว้ยลืมว่าสู้เนาะ
เอากล้องเข่าแถมครับเอามีจักโตครับมือนี่
เมื่อนี้แม่มาเปิดแบงมีแม่ท้องอยู่อัน2 ตัวแล้วก็เป็นแม่สาวแม่ลูกจังสินะคะ
ถือว่าคุ้มๆเลยหาแม่ท้องมาแล้วครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเขามัก
นี่
อ่างท้องสายพัฒนาเขาตัวแรกเลยเนี่ยครับพี่
อ่าง ตัวแรกนี่เป็นแม่ท้องค่ะท้องเจ้าท้องดี4 เดือน สูง132ค่ะตัวนี้ใหญ่ๆอ่างๆนะค่ะตัวนี้
อ่างมาก อ่างมาก
ค่ะ
ถึงความสูงเพิ่นบ่สูงแต่ว่าเบื้องโตเพิ่นเลิกมาก
อ่างค่ะบรรทัดหลังนี่บุ้ย
อ่างเหนียว
หลังปะบู
ท้อง 4 เดือนอันท้อง9 เดือนอีกจังใดนะ
แม่นค่ะว่าแม่นท้อง9 เดือน ว่าแม่นท้องจะออก
เราเป็นควาย กับอัตลักษณ์ควายไทยงามอยู่ครับ
ค่ะ
สายพัฒนาเฮาอ่างหนาพี่พยายาม
เบื้องแน่พูดอ่ะ
เบื้องด้านข้างนี่ครับ
เอาเบื้องด้านข้างก่อนเนาะ
หน้าตาวงเขาสวยอยู่ครับ ความหนาความอ่าง
เอาลูก เอายางสู้พี่น้องเขาเบื้องกันนี่ล่ะ
จอดครับจอดโคตร
พูดอ่ะ
อ่างหนาลึกท้อง4 เดือนรับประกันท้อง
รับประกันท้องตรวจท้องแล้วเรียบร้อยค่ะ
หางยาวเลยแหละหางปูยาวมีตำหนิอย่างว่าพี่
ค่ะ บอค่ะบ่มีตำหนิค่ะปลอดภัย
ผู้หางปูยาวต้องขออภัยเรื่องอันเล็บเท้าเล็บตีนเพียงหน่อยมันหยาหลาย
เล็บตีนก็งามค่ะเล็บตีนก็งาม
เพราะว่าเขาก็รับประกันตำหนิสากลให้เก่าล่ะครับ
ม่นกิ๊กเลยมาลูกมามันนี่
งามครับมักกินหญ้าตัวมักลามตัวเพิ่นนี่ แบงค์อะไรครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้49,000ค่ะ
49,000ห้วยอ่างห้วยงามเลยครับสายพัฒนาเขา
ค่ะ อ่างใหญ่งามเพื่อนนี่
อ่างใหญ่งาม
หางนี่ลากตักตกดินพุ่นแล้ว
หางกับลาม
ใส่เบื้องนั่ง
ติดตามให้จบคลิปเลยครับเพราะว่ามีแต่ตัวอ่างๆครับมือนี้มีแต่ตัวอ่างๆ
นี่ค่ะโอ้ ยมีแต่ตัวสวยๆนี่ค่ะนุ่มกับงามอีนี่
เขาก็เช็คให้เบิดแล้วล่ะครับเบิ้งครับ
ค่ะ
49,000ครับ
ไม่ฟรี19,000ฟ้าวเด้อค่ะเด้อนี่ราคาพิเศษ
แถมกล้องเขา
แถมกองเข่าพร้อม
ไม่อีกกล้องหนึ่งนี่ครับมันกล้องเขาเก่า กล้องเขาไม่ครับ
เบิ่งแน่เพิ่นอ่างหลายแม่
นี่ครับ อ่างครับงาม
ว่าแม่นท้อง
คอก็ดีเขาเนื้อเขาคอลำเนื้อลำโตดีงาม
9เดือน
พอเลี้ยงกับราคานี่เลยครับเราไปได้ควายทองให้พร้อม
ค่ะ
หูนี่ครับหูจะเพิ่นเห็นหญ้าหลาย เอาครับพี่ตัวต่อไปเลยครับ แม่ที่สองเขา
ค่ะแม่ที่สองเป็น แม่ท้อง8 เดือนค่ะท้องเบิ่มพันล้านค่ะ
โอ้โห
ท้องเบิ่มพันล้าน
สูง
สูง137 38ค่ะ
โบเมนแม่แรกนี่ครับแม่แรกสอยละสูง132แม่นี่137อ่างเหงาเลือกโอ้โห
แม่นค่ะ ท้อง8 เดือนตัวนี้
ปาดว่าแม่แร
ท้องเบิ่มพันล้านค่ะ
กวันอ่างคักแล้วตัวนี้มันได้เหงาครับได้ส่วนสูงกว่า
ค่ะ
เอายางเลยครับพี่
เดี๋ยวใครจะย่างให้เบิ่งเด้อบัดเทนี้ตัวนี้งามคักหูคือหยังนี่ตัวนี้
โอ้อ่างยาว ส่วนสูงก็ถือว่ามาดี จับเสียกยาวๆหน่อยพี่มันจังสวย
มาพี่ลูก เออเอาอีละ
จุงนี่กินยาดี
ย่างพี่น้องเขาเบิ่งกันน่ะ คุณ เรียบนี่สวยค่ะ กลมกิ๊ก
ยก นี่ แบงค์อะไรครับพี่แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้67,000
ต่อมาได้ครับสองตัวเอาว่า100,000ต่อมาได้ครับ <laughs> ได้ขาไทยวะเนาะ
ให้ได้อยู่วะเนาะ
<laughs> ตัวแรกเขาเปิด49,000อันนี้67,000
แม่นค่ะ
ต่อมาเบิ้งครับผู้ใดอยากยกคูเขามาคุยเบิ้งเขาไม่เอารถมาใส่เอาหนาคอกเลยครับอย่าต่อหลายๆ
แม่นค่ะแม่นแม่น
เอารถมาใส่หนาคอกผมว่าบ่ผิดหวังครับสองเมียนี่อ่างหนา
ตัวนี้ก็งามเด้แม่อ่าง
แล้วก็ที่สำคัญคือทองแล้วครับทองแล้วชัดเจน
แม่นค่ะท้องแล้ว
มักตัวใดก็ โทรเข้ามาต่อรองเอาหันยกคูได้ผมแนะนำยกคูครับมันงาม
พูดอ่ะ บรรทัดหลังไหมท้องเบิ่มพันล้านตัวนี้
งามมันอ่างมันตัวดี
เอกสารมีครบ
ตัวดีตัวบู้ตัวยาวดีครับเป็นตะเลี่ยง
ค่ะ
ราคาบ่แพงครับ
มึงเนี่ยพูดอ่ะปาด พูดอ่ะ
ยืนดีพุ่น หูความครับหูความ ครับพี่ตัวต่อไปแล้วครับ ครับพี่ตัวที่สามเฮ้า สาวเผือก
สาวเผือกนี่สูง124ค่ะ
สถานะ
สถานะนี่ บ้านได้ตรวจท้องแม่ค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นผสมอยู่แต่ว่าบ้านได้ตรวจท้องเลย
เพิ่นว่าผสมมาแล้ว
เอาอันขายราคาทองว่างค่ะ
เอาราคาทองว่างเอาผู้ใดซื้อไปซ้ำถึกเลขต้นว่าหันทอง
ค่ะ ค่ะ ขายราคาทองว่างก่อน ตัวนี้เปิดไว้บ่แพงเด้ตัวนี้น่ะ
นี่ เปิดเท่าไหร่ครับพี่
29,500 บาท
29,000เอาเป็นราคาทองบางเลย
แม่นค่ะ
เอายางโชว์ตัวครับพี่ ถ้าผู้ใดเอาไปถ้าขึ้นเป็นสัตว์ชัดเจนนะ
มาลูก ค่ะ
แนะนำให้ตรวจล่ะครับแนะนำให้ตรวจซะ หันเอาไปกับก้อนสีผสมเนาะหันเป็นบ่ขึ้นหันเป็นสีเงียบ
ค่ะ
ตรวจรถครับอัลตราซาวด์เด้อครับอัลตราซาวด์จังชัดเจน500หรือ700ล่ะครับ อัลตราซาวด์เลยเพราะว่าควายตัวนี้ก็ถือว่าพอเลี้ยงควายเผือกสายอนุรักษ์เฮาลำเนื้อลำตัวยาว
ค่ะ น้ำเหนือตัวยาว
หนังหนาดีอยู่
มาลูกมา มาพี่
นี่ครับ กินหญ้าบ้วงห่วงเนี่ยเบิ้ง
คุณนา
หันได้เห็นหญ้านี่
มาพี่ลูก เบิ้งแน่พูดอ่ะเพิ่นได้ลูกมาแล้วล่ะ
ราคานี่อันทองนี่ก็โอ้ย กำไรอะครับ บ่ทองกับผสมเอาครับผสมเอาพัฒนาเอาครับสายอนุรักษ์เฮาควายเผือก
แม่นค่ะบ่มีอีหยังดอกนี่
ครับ
นี่
ห่วงหญ้าแห้ง
พูด
บ่มีตำหนิอย่างเนาะพี่เนาะ
บ่ค่ะ
น้ำเนื้อลำตัวยาวสายอนุรักษ์ครับอนุรักษ์ควายเผือกสายอนุรักษ์เฮา
ค่ะเพิ่นก็จะมี จุดด่างดำอยู่
นิดๆน้อยๆครับเป็นธรรมดาหันติดกะติดหยังกะ
เป็นธรรมดาควายเผือก
มันเหมาะสมกับราคาอยู่หรอกครับเขากับ เปิดราคา สมเนื้อสมโตเพิ่นอยู่ครับ
เบิ่งในหางเพิ่นลามคัก
นี่ครับ สายพัฒนาสายอนุรักษ์ครับ
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
นี่ครับ
แต่ว่าผสมแล้วเฮาบ่ฮู้บ่ได้ตรวจท้อง
20,000เท่าไหร่ครับพี่
29,500
29,000ครับก็ถือว่าเหมาะสมครับสมน้ำสมเนื้อสมโตเพิ่นอยู่บ่ได้ห้องแพงครับ
ค่ะ
โอเคครับพี่โตไปแล้วครับ พี่แม่ที่สี่เฮาไรอย่างไรครับ
แม่ที่สี่นี่เป็นผสมแล้วค่ะพลาดรอบแล้ว สูง142ค่ะ
ผสมกับตัวใดครับ
ผสมกับไอ้เจ้าเผือกอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะสายแก้วฟ้าค่ะ
ที่พอพันธุ์ประจำฟาร์มเฮา
พ่อพันธุ์อยู่คอกเนี่ยค่ะ
พอพันธุ์สูง155ควายเผือกครับเอา
ค่ะ
ตัวนี้สูง 142เบิ่งครับสูงยาวดีเลย
แม่นค่ะ
นี่ครับ
สูง142ค่ะ
เอาเบิ่งขวางอีกนะครับขวางอีกนะพอครับพอ สูงยาวโค้งสร้างดีลำเนื้อลำตัวยาวเลยครับ
ค่ะ
เคยมีลูกไหมพี่นะ
ตัวนี้เพิ่นก็มีลูกมาอยู่ค่ะ
เคยมีลูกมาแล้วผ่านการมีลูกมาแล้วครับตอนนี้ผ่านรอบแล้วยังนิ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
โอกาสติดสูงเพราะว่าเขาผสมเอง
ค่ะ
อยู่คอกเลยพอพันธุ์เผือก เบิ้งครับเบิ้งไทยเบิ้งหาง เอาจุงยางนะครับพี่
โอ้ยแต่แม่เพิ่นมานำ
นี่ครับ
ไปหาแม่เจ้าหิไปแม่เจ้าอยู่พุ่น
นี่ครับสูงยาวเอาขวางฮะทั้งพี่ เบิ้งหน้าตาน้ำเนี่ย
หน้าตางามอีนี่หน้าโนก
หน้าคมดี
หน้าโหนกอีหยังนี่ตัว
นี่ครับนี่ครับ
นี่ค่ะ หน้าเพิ่นหนุกหนุกเลย
เปิดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
49,000ค่ะ
49,000 บาท
ค่ะ
เอาไปรุ่นอีกรอบนึง
ไปรุ่นเอา
ผ่านเรารอบนึง
ค่ะ ค่ะ
จักสองรอบครับจังตรวจหันบ่ขึ้นกับจังตรวจครับ
ค่ะ
นี่ครับ ส่วนสูง142ครับ
ผสมตัวจริงอยู่คอกเข้าค่ะ
ครับอยู่นี่เลยครับก็พอพันธุ์ประจำฟาร์มเขาอยู่นี่ครับนี่ครับอู้กินยาไหม
ค่ะ กินยาดีแล้วเพิ่น
โอเคครับพี่ตัวต่อไปนะครับ ผมสุดท้ายที่หาเขาแม่ลูก
ค่ะ ค่ะแม่ลูกแม่ลูกลูกผู้ แม่สูง142คือกัน
สถานะแม่
สถานแม่นั่นแม่นี่ยังบ่รู้เพราะว่าบ่ได้ตรวจท้อง
บ่ได้ตรวจท้อง
ค่ะ
เพิ่นว่าผสมมาไป
ซื้อ บ่ค่ะบ่
น่าจะบ่ทันได้ผสมลูกได้ยักเดือนครับ
ค่ะมันผสมค่ะ เพิ่นได้ลูกเพิ่นลูกเพิ่นลูกผู้
ลูก ได้ยักเดือนครับ
ลูกเพิ่นก็ได้4-5 เดือนแล้วล่ะลูกเพิ่นน่ะ
4-5 เดือน
ลูกผู้เพิ่น
เอาไปเลี้ยงล้อ จับสัตว์เบิ้งครับถ้าขึ้นเขากับผสมเลยครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ผสมมาครับ
ค่ะ
นี่ครับเบิ้งลูกครับลูกผู้ลูกเป็นลูกตัวใดพี่
ลูกอันคุ้มฝูงบ้านๆเท่านี้ล่ะ
รับจ้างทั่วไปเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ แม่เพิ่นก็สูงยาวดีอยู่
สูงค่ะ
โครงสร้าง
แม่ลูกคู่นี่เปิดไว้57,000เด้อค่ะ
ตกน้ำเลี้ยงจังน้อย 57,000เบิ่งครับลำเนื้อลำตัวยาวแต่อาจจะขาดน้ำเลี้ยงครับแม่ลูกเพิ่นกินนมน้ำ
ค่ะ แม่นแม่นหีนนุ่มดีๆลูกเพิ่น
ซึ่งผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะเลี้ยงมาแต่บ่สมบูรณ์ปานใดแต่กับบ่จ่อยเด้ครับก็ถือว่าตัวอ้างตัวโพนดีอยู่
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงไป
แม่นค่ะ สูงแม่เพิ่น
อัดอาหารจังน้อยได้เรื่องโครงสร้างได้เรื่องความสูงครับ
มาแม่ลูก ใส่หุ่นไปหาแม่เจ้า
57,000
57,000ได้แม่กับลูก
ได้แม่ลูกผูครับ เอาไปเลี้ยงล้อจับสัตว์ขึ้นนี่ก็ผสมเอาเลยครับ
ค่ะ
ครับพี่เบิร์ดแล้วเนาะมื้อนี้
แม่นค่ะ
เอาเบอร์โทรติดต่อกับสถานติดตั้งเขาอีกทีนึงครับ
เบอร์โทร 0653191570ไลน์มาเบอร์นี่ค่ะ
ครับ
บ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดปลาดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะ
รับประกันตำหนิสากล
ค่ะ
คือเก่ากะรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมโทรเข้ามาคุยกันโทรเข้ามา
ค่ะ โทรเขามา
คุยกันพูดคุยจากเบื้องรูปผมกับท้ายเก็บไว้ให้หลายสุดแล้วตำหนิตรงใดอยากซ่องนั่นซ่องนี่วิดีโอคอลส่วนตัวได้ตลอดครับหรืออยากเข้ามาเบื้องชัดเจนกับเบื้องหน้าคอครับเอารถมาใส่เอาเลยครับต่อได้หลาย
ถามเขาได้ค่ะ ค่ะ
ต่อได้หลายผมบอกเลยมาต่อเอาเลยครับ <laughs> เรามีให้เบื้องหลายตัวมาต่อเอาหอนหน้าคอกรถได้หลายบาทครับ เอาครับพี่วันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบื้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณพี่ของรักครับ
สวัสดีค่ะ